สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นรวมหวยดังนะคะ รวมหวยดัง งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้รับชมกันนะคะ รวมหวยดังงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามานำ เรามา ชมไปพร้อมกันนะคะ เลขเด่นรวมหวยดัง แรงเป็นไฟละลายความจนงวดนี้ เด่นสี่ นะคะเด่นสี่ เด่นสี่นั้นมีสี่ศูนย์สี่สามสี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่แปดนะคะ ส่วนเลขล่างนั้นเด่น ห้าศูนย์ห้าสาม ห้าหกแล้วก็ห้าแปดนะคะ ให้ท่านไปพิจารณากันนะคะเลข เด่นรวมหวยดัง แรงเป็นไฟละลายความจน มาดู ชุดเดียว รวยไปเลย แปดนะคะแปด ราชาตัวเด่นเจ็ดสองเจ็ดหกนะคะ มาตรงกันกับเลขล่างของอาจารย์ธนูเทพนะคะหก หกสี่ หกเจ็ดนะคะ เฮ้ยเสาชิงช้า วันนี้มาแปดนะคะมาแปด มีแปดสองแปดหก เลขล่างนั้นมาห้าสี่กับห้าเจ็ด หกสี่หกเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ด สำหรับล่างนะคะ บนงวดนี้ชุดเดียวเขามาแปดนะคะมีแปดสี่ งวดนี้สี่มาแรงนะคะสี่มาแรง งวดที่แล้วเจ็ดมาแรง รวยรับเฉพาะ มาแปดนะคะแปดสี่ แปดเก้า ผีเสื้อแดงหนึ่งนะ หนึ่งห้า สี่ห้า เต็งห้า หวยปูมาสี่มีสองสี่เจ็ดสี่ ท่านลองเอาไปพิจารณาเนาะ ส่วนมากก็จะสี่มาแรงนะคะ งวดที่แล้ว หกกับเจ็ดมาแรง งวดนี้สี่กับแปด แปดสี่มาแรงนะคะ อย่างเลขทรงพลังนี้ก็แปดสี่นะคะ ฟันธงบนเก้า อาจารย์เสือเจ็ด นี่ค่ะเจ็ด ตรงกับอาจารย์เสือพอดี เลขไก่งามนะคะ ไก่งามนั้นมาเจ็ดมีเจ็ดสามเจ็ดหกเก้าเซียนสมาธิมีห้าแปด มาห้ามาแปดนะคะ วันนี้ก็เต็งสี่นะคะ มีสี่หนึ่งสี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ด เด็กวันนี้ รวมหวยดังสี่เข้ามาแรง สี่ศูนย์นั้นตรงกับ เจ็ดเซียนนะคะ เจ็ดเซียนเขาเต็งสี่นะคะ ส่วนมาก นกตาทิพย์เขาจะเข้านะคะโดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ มาดูเลขทรงพลังมาแปดมีแปดสี่นะ แล้วก็ฟันธงที่เลขเก้ามีเก้าสี่ด้วย เนาะแบ่งกันรวย สามเจ็ดกับแปดเจ็ดนะคะ สรุป มาสรุป เด็กเด่นรวมหวยดังนะคะ แปดสองแปดสี่นะคะแล้วก็แปดเก้า อันนี้ไม่ค่อยเข้า นะคะ <coughs> หรือจะเข้างวดนี้เนาะ เพราะว่าเลขทรงพลังกับเลขฟันธงเข้ามาแปดเก้า เลขล่างเข้ามาเจ็ดนะคะ มีสามเจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะ สรุปแล้วเลขเด่นรวมหวยดังนะคะรวมหวยดัง ท่านคิดว่าเลขแปดกับเลขสี่เด่นหรือไม่ ส่วนเลขล่างนั้นเขาจะมาตรงนี้นะคะส่วนมากแอดก็จะ ชอบเอาตรงนี้ไปพิจารณาเนาะ นี่หนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าอย่างนี้ค่ะ หรือหนึ่งสาม เลขล่างเขาจะมาหนึ่งมาเจ็ดหรือไม่ นะคะท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเลขล่างของ รวมหวยดังกับ ของเจ็ด ของ แบ่งกันรวยนี่ก็มาเจ็ดนะคะนี่ เลขจะมาหนึ่งเจ็ดหรือไม่ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ